ผม อยู่สูงครับอยู่สูงครับผม นะครับอยู่ต้น อยู่ต้นซ้ำสาครับผม อยู่สูงครับผมกับพังไงพอประมาณครับผม สูงเสียเหลือเกินนะครับสูงประมาณนะครับสูงประมาณ ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าเมตรครับผม ครับผม ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าเมตรความสูง นับจากพื้นจาก พื้นดินเนาะครับพี่น้องเขาครับผมครับบรรยากาศ ครับผมให้มึงครับให้ดูครับดูครับดูครับ บรรยากาศ ท้องหน้านะครับผมนี่ครับบรรยากาศกลางท้องหน้านะครับพี่น้อง สูงประมาณสักห้าเมตร นะครับผม ครับหน้าซ้ำสาเลยพี่น้องมาซื้อครับหักง่ายครับผม หักง่าย เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับผม นี่นะครับผมประมาทไม่ได้นะ กับประมาทไม่ได้ ต้องวางแผนให้ดีที่สุด นะครับ ต้องวางแผนให้ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับผม รังใหญ่พอประมาณนะครับผม โอ้โหครับดูสิครับดู ดูครับดูครับ รังใหญ่พอประมาณ ต้องวางแผนให้ดี ครับ ไอ้ทำสานิกะ ผม สูงประมาณห้าเมตร นะครับผม สูงประมาณห้าเมตรนะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับ ถ้าวางแผนไม่ดีนะครับพี่ซิด พี่น้องนี่ครับผม นี่นะครับผม โอ้นั่นน่ะโอ้โห เอา นะครับผม ต้องวางแผนให้ดีครับอยู่ต้นน้ำตาอยู่สูงประมาณห้าเมตร สูงจากพื้นดินประมาณห้าเมตร ครับลมก็แรงด้วยครับผม ลมก็แห้งน้ำ นะครับลมก็แรงด้วยนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับผม เยอะเยอะชุบชุบชุบ นี่นะครับ ประมาทก็ไม่ได้ ต้องอย่างรอบคอบนะครับ ย้ำนะครับงาซ้ำสายนะครับ หักเร็วนะครับพี่น้องหักเร็วนะครับ เป็นไม้ที่นะครับเนื้ออ่อน หักง่ายครับ เนื้ออ่อนหักง่าย ครับผม ไม้เนื้ออ่อนที่หักง่ายมากเลย ประมาทไม่ได้นะครับผม ประมาทไม่ได้นะ ต้องหาจังหวะให้ดีที่สุดนะครับ ต้องหาจังหวะให้ดีที่สุด ประมาทไม่ได้ครับผม นะครับผม นี่นะ ประมาทไม่ได้นะครับ ดูสิครับผม นี่นะครับผม ประมาทไม่ได้ ดูสิครับ ประมาทไม่ได้นะครับผม ทำไงดี เราลืมมีดพี่น้อง ลืมมีดอิโต้มานำ ลืมมีดอิโต้ลืมมีดพระขอมานำ นะครับผม ทำไงต้องหาไม้นะพี่น้องให้มันมากอเอา ครับผมนี่นะครับรังใหญ่พอประมาณครับผมรังกลางๆนะครับ กลางๆพี่น้อง นี่นะครับผม รังใหญ่พอประมาณโอ้โหพี่น้อง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ประมาณยี่สิบ ห้า เซนติเมตรพี่น้องเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร นะครับเป็นผึ้ง เป็นทั้งมิมนะครับเป็นทั้งมิมธรรมดานะครับไม่ใช่ผึ้งหลวงนะครับพี่น้อง ผึ้งหลวงก็คือผึ้งตัวใหญ่ๆหั่งใหญ่ๆ นะครับเขาจะนะครับชอบจับอยู่นะครับทำรังอยู่ใต้ กิ่งไม้ขนาดใหญ่หรือใต้โขกหินนะครับหรือใต้โขกหินหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้อง ครับสังเกตยังไงพี่น้องถ้าเป็นมิมธรรมดาก็คือนะครับเขาจะนะครับทำรัง รวมนะครับหัวน้ำหรือว่าน้ำผึ้งนะครับจะอยู่บนกิ่งไม้นะครับจะไม่อยู่ จะไม่อยู่กิ่งไม้ใหญ่จนเกินไปพี่น้องนะครับถ้าครับ ถ้าเป็นผึ้งหลวงนะครับ เขาจะอยู่ใต้พี่น้องนี่ครับเขาจะอยู่ใต้กิ่งไม้ประมาณพี่น้องครับเขา เขาจะจับจับอยู่ใต้กิ่งไม้นะครับจะกิ่งไม้จะใหญ่จะเป็นโขกหิน จะเป็นไม้ขนาดเท่าเท่าโคนขาครับพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นไม้ใหญ่นะครับเพราะว่าผึ้งหลวงกับรังใหญ่มาก นะครับเอาบอกสู่กันฟังพี่น้องบางคนก็เสียโมโห บางคนก็ไปเจอว่านะครับไปเจอผึ้งไปเจอรังผึ้งผึ้งหลวง ก็บอกว่าไปพ่อบิมพี่น้องนั่นคือรังผึ้งผึ้งหลวงจริงๆนะครับ อ่านะครับ นะครับ ผึ้งหลวงจริงๆนะครับผม ผมกำลังนะครับ พิจารณาโยวาสี เอายังไงถึงจะเอาได้นะครับผม ครับถึงจะเอาได้นะครับเริ่มนะครับเริ่มอะไรพี่น้อง เริ่มมีดพัตโต้ นี่นะครับเริ่มมีดพัตโต้หรือมีดอีโต้เพิ่นว่า นะครับผม ต้องหากิ่งไม้เป็นเป็นของงอมากอเอาพี่น้อง ครับ นะครับผม เอามาเกาะเอา นี่นะครับผม นี่นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร นะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้องช่วงกำลังจะเกี่ยวข้าว นะครับหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเดือนนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนาะพฤศจิกา คงเสียบ่ทันสิ้นพฤศจิกาผมว่าเกี่ยวข้าวสิหมดก่อนนะครับ ใช้เวลาเกี่ยวข้าวในพื้นที่ของนะครับเขต ศรีสว่างครับพลสารเอ็ดผมครับใช้เวลาครับเพราะว่าปีนี้ครับปีนี้ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินสิบวันพี่น้องเพราะว่านะครับพื้นที่เจียวเขาเนี่ยบ่หลายครับเหลือไม่หลายพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับผม อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งพี่น้องน้ำท่วมตายเมื่อแล้วครับ <laughs> นะครับส่วนอำเภอ ตำบลสามขาท่าหาดยาวพลทรายพี่น้องเรียบร้อยครับมันมีข้าวเจียวเมดเลยครับผม ลงทุนเป็นแสนเป็นหลายหมื่นกับอะไรทุนขึ้นนะครับอาศัยทั้งรัฐบาลซอยนะครับ น้ำท่วมกันแล้วกันเนาะครับเอาว่ากันไป นะครับผม ที่แน่ๆก็คือนะครับผมที่หาทาง เอายังไงครับถึงจะ เอาได้นะครับผม นะครับจะเอายังไงครับถึงจะเอาได้นะครับผม ผม จะเอายังจะใส่วิธีไหนผมอ่ะครับ จะใช้วิธีแนวไหนเนาะนี่เนาะครับผม ทำไมมันอยู่สูงเสียเหลือเกินนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ มาคนเดียวพี่น้องไม่มีคนถ่ายกล้องให้ไม่มีใครถ่าย ไม่มีผู้ใดถ่าย ครับวิดีโอให้นะครับมาคนเดียวพี่น้อง อ่าจิตฮอด ไอดินทินอีสานเนาะจิตฮอด เบาเข็มเพิ่นก็ไปทำงานของเพิ่น นะครับผม นี่พี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง น่าจะมีหัวน้ำเยอะนะครับผมน่าน้ำจะมีเยอะนะครับผม น้ำน่าจะมีเยอะ นะครับ อืม ครับกำลังหาวิธีอยู่ครับผม กำลังหาวิธีอยู่ ครับจะทำยังไงดี พี่น้อง คือมันต้องหากิ่งใหม่ที่เป็นมี งามนะครับพี่น้องมะกอครับผม นี่นะครับผมมีงามมะกอเอา นะครับ มะกออ่ะ ขอต้องขออนุญาตนะครับ วางกล้องก่อนพี่น้องปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับหลังจากเอาล้มแล้วนะครับ จังมึงดูครับจังติดตามคลิปต่อไปนะครับผมเพราะว่าอันตรายเสียเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมาเทิงทายเทิงนี่ครับ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวครับผมผมอยู่คนเดียวนะครับผมอ่าครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ